บทที่ 2108 คนญี่ปุ่นเหรอ เมื่อเห็นเครื่องแต่งกายของอีกฝ่าย ไปหลี่จิงหวินก็ขมวดคิ้วย่น แม้ว่าเขาจะเป็นสมาชิกของตระกูลบูโบราณของจิ่วโจว แต่เขาก็ยังชัดเจนมากเกี่ยวกับความเกลียดชังระหว่างจิ่วโจวและชาวญี่ปุ่น และเดิมทีเขาก็ไม่มีความรู้สึกที่ดีต่อประเทศนี้อยู่ในกระดูกอยู่แล้ว อีกฝ่ายพูดด้วยภาษาจิ่วโจวที่ฟังแล้วแทบขำ คนที่ทะลวงผ่านและทำให้เกิดนิมิตแห่งสวรรค์และโลกเมื่อกี้นี้คงไม่ใช่หยางเฉินจริงๆใช่ไหม ทว่าไปหลี่จิงหวินไม่ตอบคำถามของอีกฝ่าย แต่พูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ผู้คนจากตระกูลบูญี่ปุ่นมาเพื่อท้าทายผู้ฝึกฝนในโลกทั่วไปแห่งจิ่วโจวนั่นเหรอ หากคุณมีความสามารถจริงคุณควรไปที่เทียนซานเพื่อท้าทายตระกูลบูโบราณของจิ่วโจวโน่น เขาเองก็กำลังรอหยางเฉินบุกทะลวงแดน นอกเหนือจากศีลธรรมที่เขายืนหยัดแล้ว ยังมีอีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญมาก นั่นคือหยางเฉินต้องเป็นตัวแทนของนักบูฝ่ายโลกฆราวาสแห่งจิ่วโจวเพื่อเผชิญหน้ากับผู้แข็งแกร่งจากญี่ปุ่นในวันพรุ่งนี้ ไปหลี่จิงหวินผู้ซึ่งไม่ชอบผู้คนในประเทศนี้เลย ย่อมไม่สุภาพด้วยเป็นธรรมดา บัดซบ อีกฝ่ายโกรธทันทีและพูดด้วยความโกรธว่า แกกำลังมองหาความตาย หลังจากพูดจบลมปราณวิถีบูแดนเหนือเทพขั้นเก้าชั้นกลางก็แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเขา ไปหลี่จิงหวินยืนดูด้วยความดูถูกเหยียดหยามและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา บังเอิญวิถีบูของฉันก็อยู่แดนเหนือเทพขั้นเก้าชั้นกลางด้วย ถ้างั้นฉันจึงต้องการดูว่าระดับฝีมือแดนเหนือเทพขั้นเก้าชั้นกลางจากญี่ปุ่นนั้นจะแข็งแกร่งแค่ไหนกันเชียว นักบูจากญี่ปุ่นวัยกลางคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากโยชิดะโช งั้นแกจะได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ เขารู้สึกว่าไปหลี่จิงหวินดูถูกตัวเองด้วยความโกรธโยชิดะโชจึงรีบพุ่งเข้าไปหาไปหลี่จิงหวินทันที ทว่าไปหลี่จิงหวินยืนเอามือไพล่หลัง ใบหน้าเต็มไปด้วยการเยาะเย้ยมองโยชิดะโชที่กำลังพุ่งเข้ามาหาเขาอย่างเย็นชา ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเขาได้ฝึกฝนในโลกบูโบราณหลังภูเขาเทียนซาน แม้ว่าเขาจะมีประสบการณ์มากมาย แต่เขาก็ไม่เคยพบนักบูจากญี่ปุ่นเลย นี่เป็นครั้งแรกจริงๆ เมื่อเห็นว่าการโจมตีของโยชิดะโชกำลังจะตกลงถึงตัวเองในช่วงเวลาที่สำคัญนี้ไปหลี่จิงหวินก็ขยับตัวและเขาก็เหยียบพื้นทันที ร่างกายของเขาเหมือนสายฟ้าและเขาก็มุ่งหน้าอัดใส่เต็มแรงเช่นกัน ตูม มีเสียงปะทะที่น่าอัศจรรย์ดังขึ้น และโยชิดะโชซึ่งตอนนี้ยังคงก้าวร้าวอยู่ถอยหลังไป7หรือ8ก้าวในทันที ในทางกลับกันไปหลี่จิงหวินก็ถอยหลังไป3ก้าว บางทีทั้งสองฝ่ายอาจแค่ตั้งใจทดสอบกัน ครั้งแรกที่ปะทะกันไม่ได้ใช้การโจมตี บางทีการปะทะกันก็ถือว่าเป็นคำตัดสินได้ว่าจะออกหัวหรือก้อย ไม่ต้องพูดถึงการต่อสู้ที่จะตามมา ว่าใครจะชนะหรือใครจะแพ้แต่สำหรับตอนนี้ความแข็งแกร่งทางกายภาพของไปหลี่จิงหวินนั้นดีกว่าอีกฝ่าย เฮ้ ไปหลี่จิงหวินเย้ยหยันมองไปที่โยชิดะโชด้วยใบหน้าเศร้าหมองและพูดว่า ดูเหมือนว่าทักษะการฝึกร่างกายของนักบูชาวญี่ปุ่นจะไม่ค่อยดีนัก ช่องว่างทางกายภาพระหว่างคุณกับฉันนั้นห่างชั้นเกินไป มันไม่ใช่ว่าเขาขี้โม้แต่มันเป็นความจริง ทั้งคู่ต่างมีฝีมือระดับแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นกลาง แต่เดิมทีโยชิดะโชก็เป็นผู้แข็งแกร่งจากตระกูลบูที่อยู่เบื้องหลังโยชิดะแชโบแห่งญี่ปุ่น แถมตัวเขายังเป็นรองหัวหน้าสมาคมนักบูแห่งญี่ปุ่นอีกด้วย อีกทั้งในบรรดาผู้แข็งแกร่งที่อยู่แดนเดียวกันกับเขา เมื่อเปรียบเทียบก็ถือว่าเขาเก่งมากแล้ว แต่ว่าเมื่อกี้ตอนที่ปะทะร่างกายกับไปหลี่จิงหวิน เขาได้แพ้อย่างหมดรูปเลย เพราะเขาเป็นฝ่ายที่พุ่งเข้าหาไปหลี่จิงหวิน เดิมก็มีพลังงานศักอยู่มหาศาลในพลังเฉื่อย แต่ไปหลี่จิงหวินปะทะแล้วเขาถอยหลังไปเพียง2ก้าวแต่ตัวเองถอยไปถึง7-8 ก้าว เฟียง เสียงที่เกิดจากโลหะปะทะกันดังขึ้น โยชิดะโชชักดาบทาจิที่เอวออกมา พร้อมกับสีหน้าที่ดุร้ายพูดพร้อมกัดฟันว่า ต่อให้ร่างกายของแกจะแข็งแกร่งสักแค่ไหน แล้วจะทนรับคมดาบในมือฉันได้ยังไง ไปหลี่จิงหวินเห็นอีกฝ่ายชักอาวุธออกมา แววตาก็ฉายความอาฆาตออกไปแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมว่า ในเมื่อแกอยากรีบไปตายขนาดนี้ งั้นชีวิตของแกฉันสงเคราะห์ให้นะ สิ้นเสียงลมปราณวิถีบูในตัวเขาก็ปะทุขึ้นมาทันทีสู่ระดับแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นปลาย เพียงแค่ก้าวเดียวก็คือแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นยอดแล้ว โยชิดะโชคำรามออกมาสองมือจับไปที่ดาบทาจิจากนั้นก็พุ่งเข้าใส่ไปหลี่จิงหวิน ไม่เจียมตัวไปหลี่จิงหวินทำเสียงไม่พอใจโบกมือเบาๆหักกิ่งไม้จากต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างๆลงมาทันทีหนึ่งท่อนเล็กจากนั้นก็พุ่งเข้าใส่ดาบทาจิในมือของโยชิดะโชโดยตรง ในเวลานี้หยางเฉินยังคงทะลวงแดนอยู่ในห้อง และเขาไม่มีเวลาสนใจทุกสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก ปรากฏการณ์เหนือยอดเมฆาได้หายไปเมื่อโยชิดะโชปรากฏตัว ในขณะที่ร่างกายของหยางเฉินเปล่งลมปราณวิถีบูที่ใกล้เคียงกับแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นต้นแล้ว แม้ว่าเขาจะไม่ได้บุกทะลวงเข้าสู่แดนเหนือเทพขั้น9ชั้นต้นจริงๆ แต่ลมปราณนี้ก็เทียบได้กับผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นต้นแล้ว ประเด็นก็คือกลิ่นอายลมปราณวิถีบูของเขายังคงแข็งแกร่งขึ้นตามระยะเวลา และเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นก่อนที่เขาจะเข้าสู่แดนเหนือเทพขั้น9ชั้นต้นที่แท้จริง บทที่ 2109 ในลานหน้าคฤหาสน์ของยอดเมคาโยชิดะโชที่ถือดาบทาจิกำลังสู้กับไปหลี่จิงหวินที่ถือกิ่งไม้อย่างดุเดือด ทั้งคู่ต่างเป็นผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นกลาง แต่โยชิดะโชกลับถูกอีกฝ่ายโจมตีจนล่าถอยไปเรื่อยๆซึ่งไม่สามารถสู้ไปหลี่จิงหวินได้เลย ตุ๊บไปหลี่จิงหวินพุ่งไปข้างหน้าอย่างกระทันหันสะบัดกิ่งไม้ในมือกิ่งไม้ก็ได้ฟาดไปที่ดาบทาจิของโยชิดะโชจนเกิดเสียงดังขึ้น หลังจากการปะทะกันคมดาบของดาบทาจิก็สะเทือนไปถึงใบหู แรงสะท้อนอันรุนแรงทำให้ดาบทาจิหลุดออกจากมือโยชิดะโช เสียงดัง ในตอนนี้ดาบทาจิได้ร่วงลงพื้นไปแล้ว สีหน้าของโยชิดะโชเปลี่ยนไปกระทันหันสำหรับนักรบคนหนึ่งถ้าแม้แต่อาวุธของตนยังรักษาไว้ไม่ได้ งั้นผลแพ้ชนะก็ถูกตัดสินแล้วไม่ใช่เหรอ บูม กิ่งไม้ในมือไปหลี่จิงหวินได้ฟาดไปที่หน้าอกของโยชิดะโชอย่างแรงจนร่างของเขากระเด็นออกไปกระแทกกับพื้นอย่างแรง จังหวะที่โยชิดะโชกระแทกพื้นร่างกายของไปหลี่จิงหวินก็กลายเป็นภาพวืดแวบมาปรากฏอยู่ตรงหน้าโยชิดะโชทันที กิ่งไม้ในมือจิ้มไปที่หว่างคิ้วของเขาโดยตรง หากเพียงใช้แรงอีกนิดมันก็สามารถเจาะทะลุหัวของโยชิดะโชได้แล้ว โยชิดะโชเบิกตาโตทำหน้าไม่อยากจะเชื่อเขาแพ้แล้วแพ้อย่างราบคาบ ในครั้งนี้เขาเป็นถึงตัวแทนของนักสู้ชาวญี่ปุ่น นำทีมผู้แข็งแกร่งชาวญี่ปุ่นมาถึงเยนตู เพื่อท้ายดวลกับผู้แข็งแกร่งของจิ๋วโจว แต่ว่าตอนนี้แค่ผู้แข็งแกร่งคนหนึ่งของจิ๋วโจวซึ่งไร้ชื่อเสียงเรียงนาม ก็สามารถเอาชนะเขาได้แล้ว ถ้าอีกฝ่ายคิดจะฆ่าเขาเพียงแค่ใช้แรงอีกนิดก็สามารถปลิดชีวิตเขาได้เลย ไสหัวออกมาได้แล้ว ทันใดนั้นเองไปหลี่จิงหวินก็ตะโกนด้วยน้ำเสียงที่ไม่ชอบใจ หลังจากที่สิ้นเสียงชายวัยกลางคนที่ใส่ชุดต่อสู้สองคนก็ได้เดินออกมาจากในความมืด พอเห็นสองคนนั้นโยชิดะโชก็ขมวดคิ้วอย่างแรงเพราะคนที่มาไม่ใช่ใครอื่นซึ่งก็คืออาโอกิยามาโตะแห่งตระกูลอาโอกิกับคามิชิโร่แห่งตระกูลยูอิจินั่นเอง ทั้งสามต่างก็เป็นผู้แข็งแกร่งจากตระกูลบูที่อยู่เบื้องหลังแชโบที่ยิ่งใหญ่ทั้งสามแห่งของญี่ปุ่น ต่างคนต่างนำทีมผู้แข็งแกร่งของตระกูลมาที่เยนตู ภาพของโยชิดะโชกำลังถูกไปหลี่จิงหวินใช้กิ่งไม้จ่อไปที่กระบาล กลับถูกคามิชิโร่และอาโอกิยามาโตะเห็นเข้าแค่คิดก็รู้ว่ามันน่าขายหน้าขนาดไหน เพียงแต่คามิชิโร่และอาโอกิยามาโตะกลับไม่มีทีท่าว่าจะหัวเราะเยาะเขาเลยแม้แต่น้อย ทั้งสองต่างจ้องมองไปหลี่จิงหวินด้วยสายตาที่เคร่งขรึม พวกเขามาถึงตั้งนานแล้วโดยแอบดูอยู่ในความมืดมาตลอดหลังจากที่ได้เห็นความแข็งแกร่งของไปหลี่จิงหวินกับตาพวกเขาก็รู้ได้ในทันที พรุ่งนี้ถ้าคนที่เข้าต่อสู้เป็นบุคคลนี้ การที่ญี่ปุ่นมาท้ายกับผู้แข็งแกร่งของจิ๋วโจว ผลลัพธ์ก็มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นั่นก็คือแพ้ คุณคือคนจากตระกูลบูโบราณใช่ไหมครับ คามิชิโร่มองไปที่ไปหลี่จิงหวินและถามทันที ไปหลี่จิงหวินไม่ตอบเพียงมองไปที่อีกฝ่ายอย่างเย็นชาและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ฉันจะให้โอกาสพวกคุณร่วมมือกันแล้วเข้ามา ในฐานะอัจฉริยะด้านวิถีบูของตระกูลไปหลี่เขาจะไม่แยกผู้แข็งแกร่งวิถีบูเหล่านี้ของญี่ปุ่นออกจากกัน ให้พวกเขารวมกันแล้วเข้ามาถ้าแน่จริง ในสายตาของเขาเขาไม่เกรงกลัวแม้ว่าผู้แข็งแกร่งทั้งสามคนจะมีวิถีบูเป็นถึงแดนเหนือเทพขั้นเก้า ทันใดนั้นสีหน้าของนักบูชาวญี่ปุ่นทั้งสามต่างดูแย่สุดขีด สายตาที่ไปหลี่จิงหวินมองพวกเขา มันมีแต่การดูถูก สำหรับพวกเขาแล้วมันก็คือความอัปยศ โยชิดะโชรู้สึกอับอายยิ่งกว่าสีหน้าบูดเบี้ยวจากความเครียดแค้น พูดพร้อมกัดฟันว่า พรุ่งนี้จึงจะเป็นวันที่เราทั้งสองฝ่ายนัดประลองกัน คุณกล้าสู้อีกครั้งในวันพรุ่งนี้หรือเปล่าล่ะ พอได้ยินอย่างนั้นคามิชิโร่และอาโอกิยามาโตะต่างมองไปที่ไปหลี่จิงหวิน ถึงพวกเขาจะมีกันสามคนแต่ต่อให้ร่วมมือกันก็ใช่ว่าจะสู้อีกฝ่ายได้ บางทีถ้าจากไปตอนนี้บางทีอาจจะเชิญผู้แข็งแกร่งที่แข็งแกร่งยิ่งกว่ามาจากประเทศตัวเองอีกก็ได้ ถ้าสู้กันตอนนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะก็ยังไม่รู้ ไปหลี่จิงหวินไม่ได้สนใจโยชิดะโช เขาขมวดคิ้วอย่างแรงเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า พวกแกเนี่ยนะยังไม่คู่ควรให้ฉันไปท้าประลองหรอก แต่ยังไงก็ตามจะมีคนไปสู้กับพวกแกอยู่แล้ว ถ้างั้นพวกแกก็ไสหัวไปได้แล้ว ทันทีที่ได้ยินเช่นนั้นผู้แข็งแกร่งวิถีบูชาวญี่ปุ่นทั้งสามก็ถึงกับมึนงง นี่อีกฝ่ายยอมปล่อยพวกเขาไปอย่างนั้นเหรอ ใช่เลยสิ่งที่พวกเขาคิดอยู่ในใจก็คือ ไปหลี่จิงหวินยอมปล่อยพวกเขาไป โยชิดะโชที่ถือดาบทาจิไว้ในมือเดิมก็เป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาพวกเขาสามคนแล้ว แม้แต่เขายังเอาชนะไปหลี่จิงหวินไม่ได้แล้วยังต้องพูดถึงอาโอกิ ยามาโตะกับคามิชิโร่อีกเหรอ ต่อให้พวกเขาสามคนร่วมมือกันก็ใช่ว่าจะเป็นคู่ต่อสู้ของไปหลี่จิงหวินได้ แถมการประลองในวันพรุ่งนี้ต้องขึ้นไปทีละคนถ้าไปหลี่จิงหวินร่วมประลองด้วย ผู้แข็งแกร่งที่มาจากญี่ปุ่นก็มีแต่ต้องแพ้สถานเดียว แต่เมื่อกี้ไปหลี่จิงหวินกลับบอกว่าพวกเขาสามคนไม่คู่ควรที่จะสู้ด้วย มันไม่ใช่หมายถึงการประลองที่จะมีขึ้นวันพรุ่งนี้ บุคคลนี้จะไม่เข้าร่วมอย่างนั้นเหรอ เชอะ จู่ๆโยชิดะโชก็ส่งเสียงไม่พอใจซะงั้น สองตาจ้องอีกฝ่ายพลางกล่าวว่า ความอัปยศในวันนี้ ฉันจะจำมันไว้ละกัน พูดทิ้งท้ายไว้หนึ่งคำโยชิดะโชก็รีบหมุนตัวจากไปทันที ทันใดนั้นยอดเมฆาก็กลับมาสู่ความสงบอีกครั้ง และในตอนนี้คลื่นลมปราณวิถีบูในตัวหยางเฉินก็ค่อยๆสงบลงเขาเดินออกมามองไปที่ไปหลี่จิงหวินที่ยืนอยู่ตรงหน้าด้วยสีหน้าที่เงียบสงบ บทที่ 2110 ไปหลี่จิงหวินก็มองหยางเฉินพร้อมปลดปล่อยลมปราณวิถีบูออกมา ราวกับตรวจสอบแดนวิถีบูของหยางเฉิน แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้เขาตกใจคือเขาไม่สามารถตรวจสอบแดนวิถีบูของหยางเฉินได้เลย โดยปกติผู้แข็งแกร่งที่มีวิถีบูสูงกว่า จะสามารถตรวจสอบระดับฝีมือของผู้ที่มีแดนวิถีบูต่ำกว่าได้เลย นอกจากคนที่มีแดนวิถีบูสูงกว่าตนจึงจะไม่สามารถรับรู้ได้ แต่ก่อนหน้านี้หยางเฉินยังอยู่แค่แดนเหนือเทพขั้น8ชั้นยอดเท่านั้น ต่อให้ทะลวงอย่างมากก็แค่แดนเหนือเทพขั้น9ชั้นต้นเองไม่ใช่เหรอ แต่ไปหลี่จิงหวินเป็นถึงผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นกลาง และใกล้ๆทะลวงเข้าไปในแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นปลายแล้ว ทำไมถึงพิสูจน์แดนวิถีบูของหยางเฉินไม่ได้ล่ะ ไปหลี่จิงหวินได้ถามไปว่าบุกทะลวงแดนแล้วเหรอ ใครจะไปคิดว่าหยางเฉินกลับส่ายหน้าแล้วพูดด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยว่าน่าจะใกล้แล้ว เพียงประโยคเดียวแต่มันกลับทำให้ไปหลี่จิงหวินต้องผิดหวัง ไปหลี่จิงหวินขมวดคิ้วผ่านไปพักใหญ่เขาถึงได้พูดออกมาอย่างจริงจังว่า เดิมทีฉันตั้งใจว่าจะมาฆ่าแกวันนี้ แต่หลังจากที่ได้รู้ว่าแกได้รับการท้าทายจากผู้แข็งแกร่งวิถีบูชาวญี่ปุ่นตามลำพังแล้ว ฉันจึงตัดสินใจว่าจะปล่อยแกไปก่อน พรุ่งนี้ถ้าแกเอาชนะนักสู้ของญี่ปุ่นได้ ฉันถึงจะฆ่าแก แต่ถ้าแกตายด้วยน้ำมือของชาวญี่ปุ่น ฉันจะสังหารพวกมันที่มาก่อความวุ่นวายที่นี่ทุกคนไม่ให้เหลือด้วยตัวฉันเอง กล่าวจบเขาก็แวบหายไปจากสายตาของหยางเฉินทันที เมื่อเห็นทิศทางที่ไปหลี่จิงหวินออกไปหยางเฉินก็ยกมุมปากขึ้นเล็กน้อยและพูดว่า คนนี้น่าสนใจดีนี่ หลังจากพูดจบเขาก็หันกลับไปที่ห้องและฝึกฝนต่อไป หลังจากทานยาเม็ดโลหิตคลั่งมาก่อน ขอบเขตวิถีบูของเขาไม่ได้ทะลวงไปถึงแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นต้นด้วยซ้ำ แต่มันอยู่ก้ำก้ำกึ่งกึ่งหรืออาจจะเรียกว่ากึ่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นต้น เขารู้สึกอยู่เสมอว่าสาเหตุที่เขาไม่สามารถข้ามอุปสรรคนี้ได้คือมีบางอย่างขาดหายไป แต่เขาไม่สามารถเข้าใจได้ว่ามีอะไรหายไปถึงมิอาจทะลวงผ่าน บางทีในปีที่ผ่านมาการพัฒนาของตัวเองจะเร็วเกินไปหรือเปล่า และรากฐานการฝึกฝนจึงไม่มั่นคง หยางเฉินคิดอยู่ครู่หนึ่งแต่เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถอนหายใจและยังคงฟื้นฟูสถานะการฝึกฝนของเขาต่อไป แม้ว่าเขาจะไม่ได้ทะลวงไปสู่แดนเหนือเทพขั้น9ชั้นต้น แต่ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขา การจัดการกับโยชิดะโชก็ไม่น่าเป็นปัญหา แม้ว่าเขาจะไม่ได้เห็นการต่อสู้ครั้งก่อนระหว่างไปหลี่จิงหวินและโยชิดะโชแต่เขาก็ค้นพบความแข็งแกร่งที่แข็งแกร่งที่สุดของโยชิดะโชอย่างคร่าวๆเมื่อตอนที่พวกเขาต่อสู้กันได้ แม้ว่าหยางเฉินจะไม่สามารถสังหารคู่ต่อสู้ได้เขาก็จะไม่แพ้คู่ต่อสู้ แน่นอนว่าความมั่นใจนี้จะต้องอยู่ในข้อสันนิษฐานคือญี่ปุ่นคงจะไม่ส่งยอดฝีมือที่แข็งแกร่งกว่าออกมาอีก ท้ายที่สุดโยชิดะโชก็พ่ายแพ้ต่อไปหลี่จิงหวินและไม่มีใครรับประกันได้ว่าโยชิดะโชจะไม่แสวงหาใครที่แข็งแกร่งกว่าจากตระกูลบูของตัวเองมาอีก ในอีกด้านหนึ่งหลังจากที่โยชิดะโชรวมทั้ง3คนเมื่อออกจากยอดเมคา พวกเขาก็ไปที่ที่พักของโยชิดะโชนั่งกินต้มมาม่ารอบดึกด้วยกันและปรึกษาหารือกันก่อน ในห้องทั้ง3คุกเข่านั่งกินต้มมาม่าและนั่งหันหน้าเข้าหากัน แต่ละคนต่างมีสีหน้าจริงจัง การต่อสู้ที่ด้านบนของยอดเมคาทำให้พวกเขารู้สึกกดดันมากพวกเขาทั้งสามร่วมมือกันก็เกรงว่าคงจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของไปหลี่จิงหวินนับประสาอะไรกับการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นแบบโหมดตัวต่อตัว เราต้องขอความช่วยเหลือจากตระกูล มิฉะนั้นในวันพรุ่งนี้เราจะแพ้การต่อสู้อย่างแน่นอน ทั้งสามคนไม่ได้พูดอะไรเลยตั้งแต่กลับมา จนกระทั่งคามิชิโร่เป็นผู้นำในการเปิดหัวข้อ ชั่วครู่โยชิดะโชและอาโอกิยามาโตะต่างมองไปที่คามิชิโร่ คามิชิโร่กล่าวต่อ ทุกคนได้เห็นความแข็งแกร่งของบุคคลนั้นแล้ว อีกฝ่ายต้องเป็นสมาชิกของตระกูลบูโบราณในจิ่วโจว ขอบเขตแดนวิถีบูของเขาควรอยู่แดนเหนือเทพขั้น9ชั้นปลาย ท่านรองประธานโยชิดะคือผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นกลาง ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขานับประสาอะไรกับพวกเราดังนั้นเราต้องขอความช่วยเหลือ เราก็รู้ว่าการต่อสู้ในวันพรุ่งนี้มีความสำคัญต่อเรามากเพียงใด คุณทั้งคู่ควรจะชัดเจนมากในเรื่องนี้อยู่ไม่ใช่เหรอ อาโอกิยามาโตะเหลตาของเขาดวงตาที่จ้องไปที่คามิชิโร่เขาพูดว่า คุณพูดถูกเราคนเดียวไม่สามารถเอาชนะชาวจิ๋วโจวคนนั้นได้ หากเป็นกรณีนี้เราคงได้แต่ปล่อยให้ตระกูลส่งคนที่แข็งแกร่งกว่านี้ออกมา โยชิดะโชพูดอย่างเย็นชา คุณหมายถึงต้องการให้ตระกูลส่งผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นปลายมาที่จิ๋วโจวยังงั้นหรือ ทั้งสองเงียบไปครู่หนึ่งแต่ความเงียบก็เป็นคำตอบที่ชัดเจนแล้ว บทที่ 2111 ในงานประลองฝีมือวันพรุ่งนี้หากพวกเขาไม่ส่งผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นปลายออกมา พวกเขาจะแพ้อย่างไม่ต้องสงสัย โยชิดะโชพูดอย่างเย็นชา คุณคิดว่าฉันไม่ต้องการแสวงหาผู้ที่แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นปลายหรือไง มันเป็นเพียงเพราะว่าที่นี่อยู่ในจิ่วโจว และแม้ว่าโลกภายนอกทั่วไปจะมีผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ไม่มากนัก แต่ในจิ่วโจวยังมีผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ขึ้นไปมากมายอยู่ในตระกูลบูโบราณ และแม้แต่ผู้แข็งแกร่งในแดนนภา นอกจากนี้ยังมีพันธมิตรผู้พิทักษ์ในจิ่วโจว เรามาถึงขีดจำกัดแล้วหากเราใช้ความคิดริเริ่มเพื่อยั่วยุการแข่งขัน ฉันเกรงว่าจะทำให้คนเหล่านี้ออกมา แล้วแผนของเราจะมีปัญหา เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้แข็งแกร่งของตระกูลบูโบราณแห่งจิ่วโจวเข้ามายุ่ง แผนยึดครองเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเรายังไม่ทันได้เริ่มก็จะมาล้มเหลวซะแล้ว ในครั้งนี้ทั้ง3คนเป็นตัวแทนจาก3แชโบลที่ยิ่งใหญ่ของญี่ปุ่น มาท้าประลองฝีมือกับผู้แข็งแกร่งของจิ่วโจวถึงที่ ความจริงแล้วพวกเขานั้นมีภารกิจมาด้วย ได้ฟังที่โยชิดะโชพูดคามิชิโร่ก็ขมวดคิ้วแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เคร่งขรึมว่า จากที่คุณพูดมาการต่อสู้ที่จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้ พวกเราควรทำยังไงดี อาโอกิยามาโตะก็พูดขึ้นมาเหมือนกัน ท่านรองโยชิดะการต่อสู้ในวันพรุ่งนี้พวกเราจำเป็นต้องชนะ เมื่อไหร่ที่แพ้แผนการของเราก็จะล้มเหลวไปด้วย ต่อให้เราเชิญผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นปลายมา ก็ใช่ว่าจะเป็นที่จับตามองของตระกูลบูโบราณกับพันธมิตรพิทักษ์เสมอไปไม่ใช่เหรอ เต็มที่ก็แค่ถูกพวกเขารู้เข้าค่อยหาทางออกแต่โอกาสที่ไม่รู้ก็มี ฉันจึงเสนอว่าเราควรขอกำลังสนับสนุนจากที่ตระกูลดีกว่า แน่นอนว่าเราแค่ต้องการคนที่สามารถจัดการกับผู้แข็งแกร่งของจิ่วโจวคนเมื่อกี้เท่านั้น เราไม่ได้ต้องการเยอะถ้าผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นปลายมากันหลายคน มันถึงจะดึงความสนใจของตระกูลบูโบราณกับพันธมิตรพิทักษ์มากกว่านะครับ โยชิดะโชเงียบไปพักหนึ่งแล้วทำท่าครุ่นคิด อาโอกิยามาโตะกับคามิชิโร่ก็มองมาที่โยชิดะโชทั้งสามต่างก็เป็นผู้แข็งแกร่งที่ถูกตระกูลส่งมา ถึงฝีมือต่างกันแต่ภารกิจที่มาจิ่วโจวในครั้งนี้เหมือนกัน ตำแหน่งก็เหมือนกันเรื่องนี้จึงจำเป็นต้องหารือกัน ผ่านไปพักใหญ่โยชิดะโชถึงได้พูดออกมาว่า เมื่อเป็นแบบนี้งั้นก็ติดต่อทางประเทศเพียงแต่เราควรเชิญผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นปลายคนไหนมาดีล่ะ เหมือนอาโอกิยามาโตะจะคาดการไว้ก่อนแล้วจึงค่อยๆพูดไปว่า คิคาโนะทาเคชิ พอคำตอบนี้ดังขึ้นคามิชิโร่กับโยชิดะโชก็ทำหน้าตกใจ คิคาโนะทาเคชิหัวหน้าสมาคมนักบู๊แห่งญี่ปุ่น ถือเป็นผู้บังคับบัญชาของโยชิดะโช อาโอกิยามาโตะพูดต่อ สมาคมนักบู๊แห่งญี่ปุ่นเดิมทีก็ได้รับการสนับสนุนจากตระกูลของพวกเราอยู่แล้ว ตอนนี้ก็มีแต่เชิญคิคาโนะทาเคชิออกมาดูจะเหมาะที่สุด คิคาโนะทาเคชิเป็นผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นปลาย ว่ากันว่าเขาได้สัมผัสถึงขอบเขตของแดนเหนือเทพขั้น9ชั้นยอดแล้ว ถ้าเขาขึ้นเวทีไม่มีทางพ่ายแพ้อย่างแน่นอน โยชิดะโชกับคามิชิโร่ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะให้ปฏิเสธได้จริงๆก็อย่างที่อาโอกิยามาโตะว่ามาสมาคมนักบู๊แห่งญี่ปุ่นนั้นถูกก่อตั้งขึ้นจากอำนาจของพวกเขาทั้ง3ตระกูล แน่นอนว่าคิคาโนะทาเคชิไม่ใช่ผู้แข็งแกร่งที่มาจากทั้ง3ตระกูล แต่เป็นผู้แข็งแกร่งชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งที่มีภูมิหลังคือคนธรรมดาไม่ได้มาจากตระกูลอะไรทั้งนั้น แต่ภายในสมาคมนักบู๊แห่งญี่ปุ่นนั้น ตระกูลแชโบที่ยิ่งใหญ่ทั้งสามต่างส่งคนของตัวเองเข้าไป อย่างโยชิดะโชก็ถูกตระกูลโยชิดะส่งไปอยู่ในสมาคมนักบู๊แห่งญี่ปุ่นเหมือนกัน ตระกูลอาโอกิกับตระกูลยูอิจิก็ส่งผู้แข็งแกร่งเข้าไปเหมือนกัน แต่คนที่พวกเขาส่งไปไม่ได้ฝีมืออย่างโยชิดะโช ฉันเห็นด้วย ผ่านไปพักใหญ่คามิชิโร่ก็พูดออกมาโยชิดะโชเงยหน้าขึ้นมองหน้าทั้งคู่แล้วพูดออกมาว่า เมื่อเป็นแบบนี้งั้นเราก็มีแต่ต้องเชิญคิคาโนะ ทาเคชิมาที่เยนตูแล้วและงานประลองในวันพรุ่งนี้เราจะเป็นต้องชนะ พูดจบโยชิดะโชก็หยิบมือถือออกมาแล้วโทรหาคิคาโนะทาเคชิ เขาเป็นรองหัวหน้าสมาคมนักบู๊แห่งญี่ปุ่น ให้เขาเป็นคนโทรนั้นถือว่าเหมาะสมที่สุดแล้ว อีกด้านยอดเมคาหยางเฉินยังคงฝึกฝนอยู่ในเวลานี้ทันใดนั้นเขาก็ตกอยู่ในสภาวะที่แปลกประหลาดมาก ถ้าไปหลี่จิงหวินอยู่ด้วยเขาจะต้องตกใจอย่างแน่นอน บนร่างกายของหยางเฉินไม่มีกลิ่นอายลมปราณวิถีบูที่เปล่งออกมาเลยสักนิด เหมือนกับพระชราที่ล่วงลับไปแล้ว ดูไปเหมือนมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่ง บทที่ 2112 วันต่อมาเป็นอีกวันที่มีแดดออกตั้งแต่เช้าอากาศกำลังสบายๆ ในตอนเช้าประตูหอเทพบูแห่งเยนตูเต็มไปด้วยผู้คนแล้ว วันนี้เป็นวันที่นักบูจากดินแดนญี่ปุ่นเชิญยอดฝีมือจากจิ๋วโจวมาประลองฝีมือกัน และหอเทพบูแห่งเยนตูเป็นสถานที่ที่นักสู้ที่แข็งแกร่งจากทั้งสองฝ่ายจะแข่งขันกันในวันนี้ อย่างไรก็ตามที่นั่งผู้ชมในหอเทพบูแห่งเยนตูมีจำกัดและเฉพาะผู้นำที่ได้รับเชิญจากทุกฝ่ายเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้าร่วมเกม เวลา 8:30 น.คลื่นลูกแรกของผู้ประลองที่แข็งแกร่งก็มาถึง เขาเป็นผู้แข็งแกร่งจากตระกูลลู่ ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าตระกูลใหญ่ทางตอนเหนือของจิ่วโจว ลู่หงโบ ว่ากันว่าความแข็งแกร่งของเขาถึงจุดสูงสุดของแดนเหนือเทพขั้น6และเขายังเป็นผู้ดำรงอยู่สูงสุด ในบรรดาผู้มีอำนาจของห้าตระกูลใหญ่ทางตอนเหนือ มีคนจำพวกเขาได้ผู้คนต่างก็อุทานออกมาทันที ผู้แข็งแกร่งจากหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ของทางตะวันตกของจิ่วโจวก็มาเช่นกันคนที่เป็นผู้นำเหมือนจะเป็นผู้แข็งแกร่งของตระกูลใช่ไหม มีคนตอบทันที ใช่ใช่ใช่แล้วเขาคือใช่เจิ้งหยาง มีข่าวลือว่าเมื่อ5 ปีก่อน เขาก็บรรลุถึงแดนเหนือเทพขั้น6ชั้นยอดแล้ว ฝีมือในตอนนี้น่าจะบรรลุถึงแดนเหนือเทพขั้น7แล้วมั้ง น่าจะใช่นะผู้นำตระกูลใช่ อีกคนพูดสวนทันที แล้วพวกแกจะพูดอะไรบ่อยจังคำว่าใช่ใช่หรือไม่ใช่เนี่ยกูงง อีกคนโต้ตอบ เออไม่พูดแล้วก็ได้แต่ว่าตอนนี้คนจาก4ตระกูลใหญ่ทางตอนใต้ก็มาถึงแล้ว ผู้แข็งแกร่งจาก5ตระกูลใหญ่ของตะวันออกมาถึงแล้ว ทันใดนั้นคนของจิ่วโจวก็พากันโห่ร้องตะโกน ตระกูลเหล่านี้ปกติจะค่อนข้างเย่อหยิ่งจะปรากฏอยู่แค่ในกิจกรรมทางวิถีบู๊ใหญ่ๆด้วยเหตุนี้จึงค่อนข้างมีชื่อเสียงในจิ่วโจว แต่ว่าฝีมือของคนพวกนี้มันก็แข็งแกร่งมากเฉพาะในสายตาคนทั่วไปเท่านั้น แต่เมื่อเทียบกับผู้แข็งแกร่งที่อยู่ระดับสูงสุดที่แท้จริง ยังห่างชั้นกันอีกเยอะ ผู้แข็งแกร่งที่มาจากตระกูลเหล่านี้ คนที่แข็งแกร่งที่สุดแค่แดนเหนือเทพขั้น7ชั้นต้นเท่านั้น ถึงกระนั้นในตอนที่ผู้แข็งแกร่งเหล่านี้ปรากฏตัว มันก็ทำให้พื้นที่ตรงนั้นคึกคักขึ้นมาทันที มีคนมากมายตะโกนเรียกชื่อของผู้แข็งแกร่งเหล่านั้น แถมยังมีแฟนคลับบางคนที่วิ่งเข้าไปขอลายเซ็นของผู้แข็งแกร่งเหล่านั้นด้วย เวลา 8:50 น.ผู้เชี่ยวชาญจากจิ่วโจวอีกกลุ่มหนึ่งปรากฏตัวขึ้น คนพวกนี้เป็นใครทำไมฉันไม่เคยเห็นเลย ดูคนพวกนี้ก็มากันไม่น้อยหรือว่าจะเป็นองค์กรอะไรที่เราไม่รู้จักหรือเปล่า ทำไมฉันถึงมีความรู้สึกว่าผู้แข็งแกร่งที่เป็นหัวหน้าคนนั้นจะแข็งแกร่งกว่าไช่เจิ้งหยางกับลู่หงโบและคนอื่นๆเสียอีก นี่นายล้อเล่นอะไร ไช่เจิ้งหยางกับลู่หงโบและคนอื่นๆเป็นถึงผู้มีชื่อเสียงโด่งดังของจิ่วโจว พวกเขาน่าจะเป็นตัวแทนของนักบูที่แข็งแกร่งที่สุดของจิ่วโจวแล้วล่ะ แล้วจะไปมีคนที่แข็งแกร่งกว่าพวกเขาได้ยังไง ผู้คนที่มุงอยู่หน้าประตูหอเทพบูต่างพากันวิจารณ์ มีน้อยคนที่จะเชื่อว่าผู้แข็งแกร่งกลุ่มนี้จะแข็งแกร่งกว่าพวกไช่เจิ้งหยาง โอ้นั่นท่านตู้มาถึงแล้ว วินาทีต่อมาสิ่งที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจก็เกิดขึ้น เพราะไช่เจิ้งหยางที่เมื่อกี้ยังถูกพวกเขายกย่องว่าเป็นผู้แข็งแกร่งชั้นแนวหน้าของจิ่วโจว รวมถึงลู่หงโบและผู้แข็งแกร่งคนอื่นๆต่างพากันไปต้อนรับคนเหล่านี้ถึงหน้าประตูหอเทพบู นี่มันเป็นไปได้ยังไง แม้แต่ไช่เจิ้งหยางที่อยู่แดนเหนือเทพขั้น7ชั้นต้น เมื่ออยู่ต่อหน้าผู้อาวุโสคนนั้น ยังต้องทำตัวเคารพเลยหรือ ฉันได้ยินไช่เจิ้งหยางเรียกผู้อาวุโสคนนั้นว่าท่านตู้ ก็เท่ากับว่าผู้อาวุโสคนนั้นแข็งแกร่งกว่าไช่เจิ้งหยางใช่ไหม ต้องใช่แน่ๆ ในโลกของวิถีบูคนที่ถูกเรียกว่าท่านต่างก็เป็นผู้แข็งแกร่งที่อาวุโสและแข็งแกร่งทั้งนั้น ผู้คนด้านนอกยังคงวิจารณ์แต่ไช่เจิ้งหยางและคนอื่นๆก็เดินล้อมตู้จงเข้าไปในหอเทพบูแล้ว ท่านตู้ไม่ใช่ใครอื่นก็คือตู้จงแห่งสมาพันธ์นักบูแห่งจิ๋วโจวนั่นเอง วิถีบูแดนเหนือเทพขั้น8ชั้นปลาย ถึงแดนวิถีบูจะยังไม่ถึงแดนเหนือเทพขั้น9 แต่เขาเป็นคนที่ฝึกฝนด้วยตนเอง ไม่ได้มีตระกูลภูมิหลังที่พิเศษอะไร การที่แข็งแกร่งได้ขนาดนี้ก็เป็นเรื่องที่สุดยอดมากแล้ว หลังจากที่เข้ามาในหอเทพบูไช่เจิ้งหยางและคนอื่นๆต่างล้อมอยู่รอบตัวตู้จง ผู้แข็งแกร่ง5ตระกูลใหญ่แห่งทางเหนือกล่าวอย่างประจบสอพลอว่า ท่านตู้คุณคือระดับผู้อาวุโสการต่อสู้ของพวกเรากับนักสู้ของญี่ปุ่นในวันนี้ ขึ้นอยู่กับคุณที่จะเป็นคนสุดท้ายแล้วล่ะ ใช่ครับท่านตู้เป็นถึงผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้น8ชั้นปลาย พวกเราทำได้แค่ช่วยสู้เปิดทางให้ท่านตู้ก่อน พอพวกเรารับมือไม่ไหวแล้วก็ต้องให้ท่านตู้ช่วยกู้หน้าคืนให้แล้วล่ะครับ สวัสดีครับท่านตู้ผมเป็นคนจากตระกูลเชิญซึ่งเป็นหนึ่งใน3ตระกูลที่ยิ่งใหญ่ทางตะวันตก ผมชื่อเชิญจุนห้าผมเป็นตัวแทนของตระกูลเชิญถ้ายังไงเชิญคุณไปเป็นแขกที่ตระกูลเชิญด้วยนะครับ ผู้นำตระกูลของเราต้องยินดีที่จะต้อนรับคุณอย่างแน่นอน ตู้จงถูกรายล้อมไปด้วยผู้แข็งแกร่งจากที่ต่างๆเขาไม่มีการวางท่าของรองหัวหน้าสมาพันธ์นักบู๊เลยแม้แต่น้อย พูดคุยกับทุกคนอย่างเป็นกันเอง ทุกท่านยกย่องผมเกินไปแล้วผู้แข็งแกร่งที่จะเป็นตัวเอกในวันนี้ ไม่ใช่ผมหรอก หลังจากที่ทุกคนเงียบลงตู้จงจึงพูดด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม ท่านตู้ในบรรดาผู้แข็งแกร่งในโลกภายนอกทั่วไปนั้น ฝีมือของคุณถือว่าอยู่จุดสูงสุดแล้ว หรือจะบอกว่าในโลกภายนอกของเรายังมีคนที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าท่านอีกอย่างนั้นเหรอครับ นอกจากว่าพวกตระกูลบูโบราณจะเกิดมีหัวใจรักดินแดนของตัวเองขึ้นมา แล้วส่งผู้แข็งแกร่งระดับสุดยอดมาช่วยพวกเรารับมือกับพวกนักสู้ของญี่ปุ่น มันจะเป็นไปได้ยังไง คนของตระกูลบูโบราณอยากให้ผู้แข็งแกร่งของโลกภายนอกล่มสลายไปด้วยซ้ำ แล้วจะมาช่วยเราได้ยังไงจริงไหม